อุ้ยเฮาไปล่ำบ้านโคขี้บ้านบัวใหญ่บ้านคำมวมนะคำน้อยปราสาทบ้านขามสองค้อน
บ้านขาม เออเออ
อืมอืม
ลำเลียงแน่ๆหมดสามบ้าน
หูลู่นั่งอัว
โอ้ลูกนางอัว
อูนางหัวหมดบ่
ล่ำเบิดเพิ่นจื้อความล่ำได้บ่แล้วเพิ่นฝากมาว่าขันมาอย่าล่ำเรื่องเก่าเด้อล่ำเรื่องใหม่นี่
โอ้โอ้
มีบ่เรื่องใหม่พาลูกพาเต้าล่ำ
โอ้ยมีเลี้ยงไม่เบิดบ่อยากดอก
จังสี่เลยแม่เนาะสมเป็นครูบาอาจารย์ตัว
พอ พอเป็นสมเป็นครูบาอาจารย์หา
เออ
ครับ
ก่อนลำกูรู้น้อง
ครูลู่นั่งอัวครับ
กูรู้น้องวอนบ่
เออเออเออ
ครับ
ไปหาสิลำเลียงไม่บ่ให้ซ้ำคือเก่าดอก
ครับครับ
บาดนี้สิลำเลียงนั่งอ้วคูลู่บาด
อืม
นี่มันจังเมียน
หาก่อนคูลู่นางอัว
อืมคือ
ครูลู่นั่งอัวครับ
บาดนี้นั่งอัวคูลู่บาด
นั่งอัวครูลู่
นั่น
เออเออ
สุดยอด
นี่
เออคือละบาด
เลยพ่อ นี่จังแท้มานี่
ขอนแก่นแดนอีสานเขาอาทินกันดานฝนแรงมีแต่ง่าย แรงฝนแต่บ่แรงน้ำใจก็เชิญแม่ใจไหลกลับไปบ้านเฮือนเฮา อย่ามาว่าขอนแก่นเฮาแล้ว ทองแดงหายไป ซื่อๆบัดสิมีถามว่าหือบ่เออเอทำเป็นตาปลือปลือละลักนี้ไปเลย ท่านเจ้าเอากันนำกันกับพี่ว่าสิขอคนคือตีพักถึงเบอร์
เอา
นี่ล่ะหมอลำบ่มีงาน
ฮะ
ออกพรรษาก็เพิ่นก็ออกตะพระเพิ่นหมอลำก็บ่ได้ออกจากบ้าน
อืม
หาผู้มาจ้างหมอร้องหมอลำก็บ่มีเนาะ
เนาะ คน มันคนอึดเงิน
ที่
อืมอึดเงินคนก็เลยบอกว่าอยากจ้าง
เงิน บุญแก่เขาเขามีเด้อซุมื้อ
แม่นบ่มี
บุญอุทิศกุศลก็บ่มีเนี่ย
นั่นแหละ
คันมีคนล้มหายตายจากเพิ่นไปหงายพระเขาแล้วโลด3มื้อ3คืนแล้ว
แม่นเฮ็ดก็เฮ็ดพอแล้ว
พอแล้ว
เพราะว่าเพิ่นว่าโตเนาะ
ว่าเฮ้ยเฮาจะไปทำมาหากินแนวใด
ก็ยังว่าตัวเจ้า
หมอลำบ่ลำ
เจ้าใครอยู่เด้ข่อยก็ได้ข่อยก็ได้เป็นผู้นำอยู่แม่นบ่มีงานข่อยก็ใครอยู่เด้ก็เป็นผู้นำ
ตัก ก็ใครอยู่ผู้นำก็เห็นหยังล่ะเฒ่า
นำถ้วยไปล้างตัว ก็บ่ค่อยตกงานปานใด
คน ผู้นำแนวนี้ อัน มีคนโทรมาหลายงานอยู่แต่ว่าบ่เห็นโตจักเที่ย พอยามงานว่างบ่มื้อนั้นมื้อนี้ว่างบ่ถามอยู่ซื่อเด้
เอ้โอ้
บ่มาจ้างจักเที่ยวโลด คันจ้างก็ไปจ้างแต่คณะใหญ่ๆพุ่นเด้
เนาะ
คณะน้อยๆเนี่ยบ่สนใจเลย
ต้นขนาดน้อยมันก็ตายตัวเนาะ
คณะใหญ่ก็ใหญ่โพดไปน่ะเนาะ
เอ้
อยู่เฮียนบ่เนาะได้ยินแต่เสียงโศกันเนาะแอมแอม
เฮ้ย เอาไผ
อ่ะมองพ่อมองพ่อ โอ้ยโจสักโจสัก
เอาว่าเด้โอ้ที่โจ
โอ้ปะโต โอ้โอ้โอ้ทิดโจ
เฮ้ย
มายาม
ทิดโจ
โอ้ย
เอาโอ้
เอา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 
โอ้
เอ้ยเป็นไงมาเนี่ยเท่า
ย
เออ
กับคารวะถวายฝักมีด
โอ้
โอ้
ฮะ
ถวายฝักมีด
โอ้แมงฟังมีด
บังคม
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
มุกเลิกมุกเลิก
โอ้ โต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 
ได้ยินแต่เสียงของเสียงกลองเสียงคิงมาหัน
อย่าเว้าคุณมั่นมาหน่อยแม่
บอกแม่ยังบอกคุณมันก่อน
ซับเลิก
ว่าลูกอันย่างเขามาว่าหันยองยองจอบมาได้ยินแต่เสียงตีกลองเคาะคิง
โอ้
พากันเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยัง
อัน โอ้ยซ้อ
ซ่อม
มลำ
เอ้ามีงานติพอ
บ่มีงานไม่ซ้อมเลย
บ่ทันมีเลยบ่ทันมีแล้วว่าซ้อมไว้ขาด พวกเงินปอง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 เพิ่นมาหมอลำมีก็มีอยู่ตัวว่าไม่ลำบ่ทันลำตัวอย่างคนวางสั่นนะ
โอ้โหพ่อค่อยเพิ่นได้ยินเสียง
บ่ได้ยินเสียงกลองว่าซุปเปอร์ยาวยังมีคณะอยู่ตัวสินะ
ยังมีคณะอยู่เว้ยลูกก็ดีใจเบิดว่ามันมีงานที่สนอกไว้เนาะ
โอ้ยมีคณะอยู
โอ้ซ้อมเตรียมไว้ซ้อมเตรียมไว้
่ซ้อมไว้ซ้อมไว้
จังสี่เด้ก็ลูกสิมามื้อนี้เขียวคำดำขึ้นมามื้อเนี่ย
เออเออ
สิมาเว้ามาหาซั่นเด้
อืม
ว่าบ่ได้หายากดอกพออยู่นี่ละ บ่เสียไปไสดอก
เห็นแล้วล่ะติ
เว้ยบ่แม่นหาเสียบ่เห็นมาหาคือมาเว้ามาปรึกษา
เออเออ
ผมมาขุดสา
มาปรึกษาปรึกน้องอ่ะนะบ่แม่นขุดสา
โอ้ วันมาขุดสา
คือมืออื่นมือฮื้อนี่ ลูกสิบวชหลานชาย
โอ้
สิบวชซั่นเด้สิบวชหลานชายสิบวช
โอ้ย ลูกพี่เงลูกพูดนะ
อืม
ลูกพี่ยิ่ง
ลูกพี่ยังหลานชาย
อืม
ก็เลยว่าสิมา
บ่
ขอความแนะนำจากพ่อซั่นดอก
โอ้ย
อืม
หลานชายสิบวช
สิบวชครับ
เลยมาขอได้รับจากพ่อ
แม่นครับผม
มาบวชมันก็บ่หาธรรมะหาพอดอก
เออ
เอาบ่มาหาพ่อสิไปหาไผก็ว่าพ่อเป็นพ่อผู้มีประสบการณ์เนาะ
บวช ว่าพากันบวชโลด
เอาบวชโลดเฮ็ดจังได๋เนี่ยพ่อ
บวชโลดมันก็บ่มีเวลาเนี่ยเด็กก็เพียงแต่ว่ากะทิ
กะทิเนาะ
น้ำตาล
อืม
น้ำตาล
เออ
มะพร้าว
เออ
มะพร้าว
แล้วก็มาส่งใส่กันแล้วก็บวชเลย
ชงใส่กัน บวช
บ่ใส่ง่าน้ำติ บ่ใส่ง่าน้ำติ
บวชจังได๋จังสีจังซั่นมันบ่แม่นบวชกินหวานเด้
บ่คือ
ว่ามัน
พ่อ
แกง
บวชคือฟักทองบวชคือบวชซี่นี่
มัน
บ่เหลียวอันนั้นมันบวชของหวานตัวนั้นแหม
ตัว บวชกล้วยบวชซี่กับบวชสั้นนี่เหรอ
มันแม่นอยู่อันนั้นกล้วยอันนี้คน
แต่ว่า อันนี้ อันนี้มันเปียงน้ำตาลตัวนี้บวชแบบถ้าบวชคนเปียงเราเด้โจ บวชคนเปียงเราเปียงเบียร์เด้
งานนี้บ่ให้มีเหล้างานนี้บ่ให้มีเหล้า
ที่
โอ้ยบวชบ่มี
คือบวชคนแต่เงี้ยนุ่งห่มเหลืองนี่แม่พ่อ
โอ้โอ้
บวชหลานชายเป็นลูกของพี่ยิ่งพอดี
อืม
เขาสิไปทหารก็เลยว่าอยากแทนคุณค่าน้ำนมพ่อแม่
โอ้ อืม
ผู้ย่าตาใหญ่ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ก็เลยว่าอยากบวช
โอ้โอ้ดีแล้วละดีแล้วละ
ให้ซั่นเด้ ก็เลยลูกก็เลยคิดฮอดพ่อมาปรึกษาบัดนี้พอดีว่าจังซี่เด้
อืม
ถ้าเบียบบวชท่านน้ำนุ่มพ่อแม่
แม่นครับแม่น
ก็ดีด้วยเนาะ
เอาดีตัว
แต่ว่าไอ้นึงบ่เป็นสั้นเนี่ยอยู่บ้านไอ้นี่
อยู่บ้านไผ
เพิ่นไปอยู่ฟาร์มงัว
โอ้
นี่บักหลานพ่อนี่แหละ
หลานพ่อเหย้าเนี่ย
เออเออ อืม
ไปอยู่ฟาร์มงัว
เขาเลย พ่องัวเลยไปละไปรีดนมงัวเนี่ยรถงัวไปนั่นกำลังสิพ่อรีดแล้วปะนะ
ครับ
ไป นั่งเฝ้างัวอยู่ ง่ายมาเห็นเลยนะเจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มมาเห็น
เอ้ยบอกว่าเลือดนมงัวมันนั่งได้ยังไงนี่ปะนะ
เอาโว้
เออ
ครับผมบ่กล้าครับผมยันถือ
ให้
ประชาท่านฐานะอาจารย์ว่าผมทำบุดีมัน
โอกาสรีดนม
บ่กล้ารีบแล้ว
บ่กล้ารีดนม
ที่ว่าหาผมว่า ประธาน
งัวบ่ใส่เสียใน
นะครับ ทำประจานสัตว์ผดผมก็เลยบ่กล้าครับ
โอ้
ยังถูกจับพะนะ
โอ้
อะไรวะของมึง นี่แล้วอันนี้ก็บ่คือกันนี่
โอ้
อันนี้นำนมแม่นี่เนาะ
น้ำนมแม่
บวช นี่เนาะอันนั้นนมงัวเนาะ
อันนั้นนมงัวนมงัว
บางคนก็บางคนรักษาศีลก็โคตร
รักษาข้าวโพด
รักษาโคตรข้อ3ก็ได้
ซุมือได้ไปทำงานอยู่บ่ล่ะ
บ่เลยเขาจะเอาข้อมันติ
เขาว่าเอาซ้ำ
รักษาสิ่งกักไร
รักษา อย่าถึงคนประจานเลยมันเนี่ย
กับคือจังซี่บัดนี้ลูกเต้าว่าสิมาเว้าพอสันเดว่าพอดีหลานบวชก็อยากให้ไปเสียไปงานให้ไปร่วมให้ไปฉลองให้ไปเฉลิมฉลองงานบวชให้หลานสันเด
ครับครับ
เออ
ว่างบ่สันเด
โอ้
หมอลำเฮาเนี่ยซุปเปอร์ยาวจีเซอร์อีสานเนี่ย
โอ้ยว่าเมื่อไรก็
มื้ออื่นมื้อนี่มื้อ
วันที่อย่างตรงนั้น
วันที่ 14ตุลาคมเนี่ย
ก็เราโอ้ยวาง
14มื้อนี้ก็10ยังมื้อ10
มื้อนี้ 12
12 13 14
12 13แต่เก่าแต่พ่อแต่แม่ก็13แล้วก็14ล่ะ
ทิศพุธเสาร์ศุกร์เสาร์ง่ายเจ๊นั่นก็
โอ้
แต่เก่าแต่พ่อแต่แม่ว่าก็13แล้วก็14ตอนล่ะก็มื้องานมื้อ
ย
ปอบตัวนี้ก็ได้เนาะ
14
โอ้ย ลูกเต้ากับสิไล่คือกันละสืบทอดจากพ่อมาก็ว่าซั่นก็ได้
ว่า แต่พ่อแต่แม่ว่า
ลองไล่เบิ่งดูพอมื้อ14 นี่ได้บ่วันที่14 นี่
ทิศพุธเสาร์ทิศพุธเสาร์ศุกร์เสาร์ง่ายแจจันทร์เที่ยงแท้ประหัตค่ายคำค้าน
ครับ
โอ้ได้
ได้อยู่เนาะถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่เนาะ
แต่ว่าการบวชนี่เด้อพอให้บ้าให้แทงหัวก่อนเด้อจังบวช
โอ้ย
บ่สิแนะนำ
บ่ได้แนะนำยากเด้ออันนี้คันบ่แถหัวเพิ่นสิเข้าโบสถ์หรือตะนาคก็บ่ได้เข้าได้พ่อ
ว่า มันขอแนะนำจากพ่อเนาะอันแนะนำสุดแล้วแต่เนาะ
โอ้ย โอ้ย
แต่ว่า
ก็หากว่าดอกอันนี้
บ้านเนี่ยก็พ่อเนี่ยก็ไปเขาหน้าก่อน
เข้านาคก่อนเนาะพ่อเนาะ
คันเขาหน้าก็ได้ก็เขางู
โอ้ย งูหยัง
งูเหลือมตัวเขาจับไปมันเลือดคุ้ยไหม
มันสิได้บวชบ่ล่ะ
หาหน้าก็ได้ก็ได้ติ
อันหน้าก็ได้เขางู
เขางู
เขาหน้าก็ได้อ่ะ
เออ
นี่
อันนี้คือขอแนะนำจากพ่อ
วันแนะนำจากพ่อ
อันดับแรกคือต้องโกนหัวก่อน
โกนหัวเลยเขาหน้า
เขาหนักบ่ได้
เขาไม่ได้คล้องหน้าก็เฮากับหาส่วนเอาคล้องงูกันเลยหรอก น้ำมันขวมทางอ่ะ
พ่อได้บวชน้ำเปิ้นติ
โอ้ยเนาะ
ยังว่าแนะนำเนาะ
พ่อได้บวชน้ำเปิ้น
บอกเพราะนั้นมันสิตัวเนาะ
ครับผม
บ้านหน้าตอนที่เขาบวชให้พ่ายบาทนี่เด้อ
ไพ่บาทไพ่บาทพ่อ
ไปเขามีหัวหน้าเขาว่าดอก
ครับผม
พาเขามา ยินในหน้าโบสถ์เด้อ แต่ไปพ้นสวด
ให้เพิ่นสวดเนาะ
สวดเมื่อมันตาสวดเด้อ ตาสวดต่างหากนี่สวดมนต์สวดคาถานี่
ให้เพิ่นสวดมนต์สวดคาถาให้
นั่นแหละคือบวชบัดนี้ก็ห่มผ้าเหลือง
ครับครับ
จบบวชท่าน
จบบวช
นี่มาเนี่ยพอเห็นแนะนำสามี
ครับผม
นี่ว่าขอแนะนำจากพ่อเนาะ
ขอบคุณคำแนะนำอันที่ดีที่สุดของจากอีพ่อซุปเปอร์เยา คือบัดนี้
เออ
ลูกสิมาเว้าให้ไปล่ำไปเสียบไปงานไปล่ำให้
เออเออ
ผู้พี่น้องเฮาพูดมาซอยงาน
อืมอืม
เบิ่งซั่นเด้แต่ว่าค่าจ้างบ่มีเด้บ่มีค่าตัวเด้
อืม
บ่มีค่าตัวมันสิสั่นเนาะ
ค่าตัว
มันสิสั่น
เอาเครื่องตัวก็ได้
เอาบ่เอาค่าตัว
เอาเครื่องตัวก็ได้วัดเอาก็ได้
เอาเครื่องตัว เอาเครื่องกับเครื่อง
ค่าตัวค่าตัวมันสิยาวติค่าตัวมันสิยาวหมด
เครื่องกับเครื่อง คันค่าตัวมันสิยาวพุ่นเนาะ
เงาไปมันพู
เออสิยาว
พอมันสูง
เอาเครื่องตัวเนาะ
เอาเครื่องตัว
ครับบัดที่นี่
เออ
รอบก่อนบุญแจกเขาหาอีแม่นั่นเฮาไปล่ำเราเด้บัดโคขี้
เออเออ เออเออแม่นตัวแม่นตัว
เออ
ไปล่ำเราเด้
ลำหลายเที่ยแล้ว
บัดนี้คันเฮาไปงานบวชบัดนี้ ลูกว่าบ่อยากล่ำเรื่องเก่าเด้พ่อ
เออหาก่อนลำเลยบ่
หากก่อนเฮาล่ำคูลู่นางอัว
โอ้หาก่อนลำคุณรู้นวันบ่
เออเออแม่น
แม่นเขตตำบลบัวใหญ่เพิ่นได้ฟังแล้วเพิ่น
เขาจักคักมาแล้ว
อุ้ยเฮาไปล่ำบ้านโคขี้บ้านบัวใหญ่บ้านคำมวมนะคำน้อยปราสาทบ้านขามสองค้อน
มันขาม เออเออ
อืมอืม
ลำเองในหมดสามบ้าน
คูลู่นางอัว
โอ้ลูกนางอัว
กูนางหัวมัดบ่
ล่ำเบิดเพิ่นจื้อความล่ำได้บ่แล้วเพิ่นฝากมาว่าขันมาอย่าล่ำเรื่องเก่าเด้อล่ำเรื่องใหม่นี่
เออ โอ้โอ้
มีบ่เรื่องใหม่พาลูกพาเต้าล่ำ
โอ้ยมีเรื่องไม่เบิดไปอย่างดอก
จังสี่ได้ไหมเนาะสมเป็นครูบาอาจารย์ตัว
พ อเป็นสมเป็นครูบาอาจารย์หา
เออ
ครับ
ก่อนลำคุณรู้น
ครูลู่นั่งอัวครับ
คุณรู้นวันบ่
เออ เออเออ
ครับผม
ไปหาสิลำเลียงไม่บ่ให้ซ้ำคือเก่าดอกบานสิลำเลียงนั่งอ้วคูลู่บาด
ครับครับ
อืม
นี่มันจังแมน
หาก่อนคูลู่นางอ้ว
อืมคือ
ครูลู่นั่งอัวครับ
บัดนี้นั่งอ้วคูลู่บาด
นั่งอัวครูลู่
นั่น
เออเออ
สุดยอดเลยพ่อ
นี่
คือละบาด
นี่จังแท้ว่านี่จังไดกับงานตามมาครับ
นี่ มันเป็นเรื่อง
แม่น
นั่งอัวครูลู่เนาะ
ไหมเออ
อู้เป็นตาติดตามเนาะพอใส่เรื่องนี้เนาะ
แม่นแต่ติดตามตัวหมอลำคณะนี่
น่าติดตาม พี่น้องอู้จังไดก็ค่อยติดตามนะพี่น้องเด้อล่ำเรื่องใหม่ของคณะชีเสืออีสานนำโดยคุณพ่อซุปเปอร์เน่าปกติที่ล่ำครูลู่นางอัว
บ่ให้เปลี่ยนตัวมันบ่
บ่ให้เปลี่ยนตัวแสดงแต่ว่าเปลี่ยนเรียงล่
โอ้เปลี่ยน
เรื่องลำ
ำกับผู้ใดที่เป็นพระเอกเป็นตัวโกงก็จังค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึง
โอ้
เดี๋ยวอีพอเราสิปั่นบทปั่นมาดอก
เออ
ปีนี้ล่ำเลียงใหม่
เออ แล้ว
นางอัวครูลู่
นางอัวคูลู
เออ
เนี่ย
หาก่อนคูลูนางอัว
ครับผมจังคักๆบาด
บัดนี้
จัง
เลี้ยง อันเนี้ยเด้เวทีมีไป
เวทีงวดก้อนนี่เฮาไปล่ำอยู่เดินเนาะพอเนาะ
เออ
งวดก้อนเฮาล่ำอยู่เดินคือว่างานเจ้าของ
เออ
เดินหยาเดิน
เดินหญ้าเดินหญ้า
แม่เดินเช่นนะ
แม่นครับอยู่เดินเงี้ยนเฮาน่ะ
มีเสาเฮียนน่ะ
แม่น
ภาษากลางเส้นฟ้าเฮียนน่ะ
แม่นครับโอ้ยพอชื่อใดตัวเดียว
ไอ้ยังไง
นั่นละบ้านนี้
งวดนี้เด้อบ้าน
งวดนี้ก็ สิบ่ให้มีเดินดอกพอ
เออ
มองเดินหญ้ามองเฮาล่ำมันละ
บ่ให้มี
ลูกเสี่ยวศาสตร์มาปูเต็มเบิดเลยบ่ให้เหยียบหญ้า
บ่ให้มีเดิน
เอา
บ่ให้มีเดินบ่ให้เหยียบหญ้าปูศาสตร์เบิดเลยล่ำใส่ศาสตร์บัดนี้
เออ ล่ำล่ำใส่ถาด
มองเก้านั่นน่ะ
มองเข้า
โอ้ยก็มีเวทีให้แน่มีเวทีให้แน่
เวที
เออมีบ่
คือจังสี่เดี๋ยวพอเวทีนี่ลูกไปติดต่อแล้ว
เออ
อืม
เวทีเขาไปตีมวยเบิด
อืมอืมบ่ว่าง
บ่ว่างเลย
เออ
มันก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเวทีมวย
เอาลำใส่ศาสตร์นี่แหละเนาะ
เออ
เวทีนี่ค่าตีมวย
ขาดที่มวย
ว่าสามารถเสียมาได้
บอยออกมาบ่ได้แล้วเขาเทปูนไปเบิดแล้ว
บ่ออกมาได้เลย
เขายึดไปเลยตอกน็อตยึดไปพร้อม
เออซึ่งก็ลำใส่สากาลานี่ล่ะ
ลำใส่สาวเนาะพอเนาะ
หาก่อนลำใส่ดินเนาะ
หากว่าลำใส่ดินใส่หญ้าใส่หญ้าปูสาดขึ้นมา
วันนี้ปูศาสตร์ขึ้นมาจังน้อย เออ
บัดนี้นี่จังซี่บัดนี้เรื่องเวทีเขาจบไปแล้วเนาะเครื่องเสียงเวทีก็มีแล้ว
ว่า ครับ มีแล้ว
เครื่องเสียงของพระครู่สมมาละ
ครับ
เอามาล่ำห้องง่ายๆออกแบบง่ายๆ
นั่นแหละ
บัดนี้นี่ลูกที่ถาม พวกนี่แม่พอ
เนี่ย
พวกบีบนี่แม่มีบ่
โอ้ยมี
แผนกบีบเฮาน่ะ
โอ้ยมี อีหนึ่งเนี่ยมาจากเกาหลีแม่ไหม
ครับ
ไม่ก็บีบจังนี่
โอ้ไปหากินทางเกาหลีโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้แม่
บีบโอ้ยมันได้เงินมาหลาย
นั่น
มันไปบีบไปนวดทางคุณอ่ะทางเกาหลีคนเขาก็มา
พอ
บีบอีกอย่าง
หมอแม่นบีบนวด
บีบเนี่ยสั่น
โอ้ยชุ่มโดนตีนั่นแหม่โดนตีนั่นแหม่
โอ้ โมเมนบีบมานี่
หมอแม่นบีบนวดโดนตีโดนตี
บีบมันอันนี้อิเล็กทรอนิกส์ที่นี่ บีบเนี่ย
ชุ่มโดนตีน่ะ
ซุ่มโดนตี
มีโดนตีก็มี
นั่น
บักได้ก็ ถือเกียงมาบ้านไปก็
ห้อยบักนึงเล็กน้อยอยู่นี่เนาะโดนตีมากหัวแตกหัวแตนพุ่นล่ะ
นี่มีแล้ว
นี่
โดนตีไม่บักเอาบักนี่เป็นน้ำพอ
โอ้ย มันบ่แม่นโดนตีหัวเด้
เนี่ย
โดนตีซุ่มมัน
โอ้ เครื่องเป่าไปจังซั่น
ซุ่มเป่านั่นแหม
โอ้พ่อมีอยู่เครื่องเป่าเนาะ
ซุ่มเป่านั่นแหมมีบ่ซุ่มเป่าอ่ะ
เจียงเป่าเดี๋ยวไผก็เจียงมา
เอามีกว่ากับพ่อเป่าได้อยู่
เป่าโอ้
โอ้
ว่านกับเป่าอยู่
พอใส่เป่าได้ติ
ได้ตัวเป่าลูกโป่งให้หลานนะ
โอ้ย มันบ่แม่นเป่าลูกโป่งเด้พ่อ
เนี่ยเองว่าเครื่องเป่า
ทำเป็ดทำเป็ด
โอ้โอ้
ทำเป็ด
ทำเป็ด
โอ้มีเบิ่งนึงตัวมันอะไรเป็นยังมันทำหมดเลยเป็ดตัวนั้นตายเอเลี่ยน
มันบ่ปาดคอติ
มันทำบ่
บ่แม่นตีนทำเป็ด
ไม่ได้เลย
เป่าเป็ด
โอ
โอ้ย้โจ้ยพอเป็ดต้องย่ามตีเขาเด้
ย่ามตีเขาเนาะพ่อเนาะ
อย่ามตีเขาพอเป็ดแล้วก็เฮาขาแล้วคนนี้แล้วก็การหุ้งเสียบเข้าปากมันเป่า
โอ้ โอ้พุ่งว่ะ
พุ่งออกกับมีดปาดหนังออก
เป่าเป็ด
โอ้ยเนาะ
เฮ้
มันบ่แม่น
เห็นว่าเป่าเป็ดเนาะ
เครื่องดนตรีเครื่องดนตรีเขาเอิ้นทำเป็ดแซกโซโฟนไปจาก
เออ อันตัวบักเป็ดเป็ดน่ะนะเป็ดเออเป็ดเป็ด
โอ้
คีย์บอร์ดไปซั่นแหม
ซุมนี้มีบ่สุดที่นี่
เออโอ้ยก็
แม่น
โอ้ยก็บอกแกล้งๆขาวๆกันนั่น
ว่าสั้นแน่เนาะ
โอ้ยดีเนาะ
แหละ มันก็พอมีอยู่ล่ะ
พอได้อยู่มันบ่ครบ
แต่ว่าทำเป็ดนี่มันอยู่ไกลโพดเว้ย
อยู่ไกลปานใดบ่
มันอยู่คนเนี่ยเวียดนามพุ่นแหม
เฮ้อเอาขึ้นไปอยู่ไกลเถอะขึ้นไปอยู่ไกลเถอะ
มันสิมาทันบ่วุ
มันไปหยัง
ไปตายอยู่พุ่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จักตายคือยังกันนะมันไปโดนแล้ว มันมีงานไหม ผมก็มีงานเดียวเนี่ยมันสิมาอยู่ติ
งานกับงานซอยพ่อ เอาสิซะกัน
เออ
เอาแต่อิเล็กโทรนไปตัวเดียวพ่อ
เออ
กับอันบักอัน
อีไงโทษบ่เอาติ
บ่
เอาอีเล็ก
ยังเหรอ
เอาอิเล็กโทรนบักอันสากยุ้มสากยุ้มไหม
โอ้
โอ้
เขาเอิ้นหยังบักสากยุ้ม
โอ้อันนั้นเขาเอิ้น
30 กีบ
สารกีบัว
บ่แม่นอันดังๆม่วนๆไหม
โอ้แอคโค
สากยุ้ม เออ
เดียน
เอาเอ็กโคเดียน
โอ้ยโอ้ยเว้าสันแหน่
สืบสานอัคนาเก่า
เอิ้น30 กีบแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะ
โอ้ยจังได้ดอกพอใส่
แต่ว่า
บอกกับอีพอซุปเปอร์เน่านี่เสียหาเสียเสียโอ้
หมอลำพอนี่
ย
จ้าเดี๋ยวสิไป
บอกมานี่ลูกเสียหาเสียสิเปิดเลยนี่บอกกับเจ้านี่พ่อ
บ่ทันได้พอจะสลึงเนี่ย
ออกมาโดนวันใดยัง
บ่ทันโดนบ่ทันจังบาทเนี่ยบ่ทันจังบาท
โอ้ย บ่แม่น
เอาสิเอาผู้หญิงนำบ่
เอาเถอะเนาะ มีผู้มีผู้หญิงมันสิเป็นหมอลำหรือ
เฮ้ย อันเขาพอยิงหนูอยู่บ้านบ่
มีบ่ผู้หญิงอ่ะ
โอ้ยโกงยิ่งไกลดีดี
มันจะคงยิงหนูเก่งๆหั่น
ยิ่งไกลแม่งแม่ง
ผู้ยิงโดยตรงเลย อย่าไปว่าผู้ยิงอ่ะ ยิงหนูเก่งยิงหยังก็ได้หมด
โอ้ยขันเสียวของสันเอาผู้ห่างเหี่ยวซะผมยานเสียงผมตื่นเสียงปืน หมอลำผู้หญิงสุภาพสตรี
เออ ก็ว่าท่านเนี่ยสิ
โอ้ก็วางหันแน่
นางเอกนางเอก
วางหันแน่
ก็ว่าท่านเนี่ยสิ ก็
พระเอก
ให้ได้สามอยู่เรื่อยขึ้น
พระเอกออกบ่
เอาตัวพระเอกเอาตัว
มันหายากเลยพระเอก
เอาหายากอยู่บ่ว่าพระเอกเก่าเฮานั่นดิ
มีแต่พระตาดีไว้อยู่บ้าน
ปาตาล่อโอ้ย
โอ้
เอา
มันว่าสาธิต
บ้าน
เอา
สัญญาเขียนว่าสัญญาก็ต้องเขียนละเนาะ
สัญญากับว่าไปเขียนดอกเอาแต่สายันก็ได้หรอก
เอาแต่สายัน
สัญญาบ่
เอาสายันกับพ่อเนาะ
สายันกับบ่
14เด้อ14ตุลาเด้อ 14 ตุลา
คือไปได้
14 ตุลา
10มื้อนี้ 12แล้วเด้อื่นก็ 13มื้อก็ 14โอ้ย
14ตุลาพศ 2580แม่นบ่
65
ว่าเขาว่าได้จ้างข้ามปี
จ้างขามวันเด้อนี่แม่
จ้างข้ามปี ก็จ้อๆเดี๋ยวตัวนี่
เอาจ้อๆนี่แหละกินจ้อๆนี่แล้วนะ
ที่เราโอ้คันซ้อมเราก็ได้งานตัวแล้วเนาะ
งานจ่อเนาะ
เป็นตาซ้อมเอาสิซ้อมอีกจักเพลงก่อน
อยากฟังนี่ดิ
อยากฟังเนาะ
อยากฟังว่าล่ำเป็นบ่
หา ได้งานตามซ้อมอีก
แม่น ถ้าได้งานตามซ้อมเห็นว่าซ้อมปุ๊บงานเขาเลยว่างั้น
เออ
ห้ามีเจ้าภาพมาอีกเอาซ้อมก่อนซ้อมจังไหมซ้อมปิดท้ายซ้อมปิดท้าย
ซ้อมนี่มันต้องมีน่วมเด้อ
โอ้ยเอาปากแค่เชี่ยนรถพอไป
คือซ้อมมวยบ่
ซ้อมร้องซ้อมลำมาเป็นซ้อมมวยพอ เอาวันนี้ล่าพี่ล่าน้องคลิปนี้พอ ฝากพี่ฝากน้องฝาก งานเช่าคณะเฮานำยังรับงานอยู่คือเก่า
ครับ นี่ก็เป็นคลิปของโจ
ครับ กับช่องโจซักใจดี
ช่อง
Official
โจซักใจดี Official ได้ครับ
ออฟฟิเชียล
ฝากแฟนคลับ
เด้อ
FC พอซุปเปอร์ยาวมากดติดตามอีกช่องทางหนึ่ง
ซึ่งเป็นนักแสดงอยู่ในคณะซีเสอีสาน
ครับผม
เมื่อนี้มายามพอ
ครับครับ
เลยถ้าพอไว้เถอะเบิ้ง
ครับผม
มาสองมาซักกันอยู่เนี่ย อะไรก็ไม่ได้เคยเห็นแต่สมควรเจตนา
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมซุปเปอร์ยาวซันดำหัวสั้นโจศักดิ์นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะได้ความไข่ยามีปฏิภาณธนสารสมบัติตั้มมาค่าขึ้นสุขทุกคนนะครับเด้จากพ่อซุปเปอร์ยาว
ครับ
โยศักดิ์
ครับผม
ตาดำหมูสั้นครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีคร
บ
ับ
ับ